สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิด ราคาควายงามของแม่จุ่มเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบสามเด้อครับเด้อ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม มื้อนี้มีหลายตัวครับผม เดี๋ยวไปชมนำกันเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม ไปเลยครับ สวัสดีครับแม่จุ่มครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อยู่บ้านไหนเนาะครับเนี่ย
บ้านนาล้อมค่ะตำบลหนองเรืออำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูจ้า
ครับผมมื้อนี้สิมาเปิดควายแม่ลูกเนาะครับเนาะ
จ้า
ควายตัวนี้เป็นสายเลือดเด้ครับเนี่ย
สายพัฒนาค่ะ
สายพัฒนาเด้อครับเด้อสีดอกเหลาครับผม หน้าตาดีครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวเด้อครับเด้อหัวหมอท้อง ควรดีครับผมควายแม่นี่สูงเท่าไหร่แม่
สูงร้อยสามสิบแปดด้วยค่ะ
ร้อยสามสิบแปดเนาะครับเนาะ
แปดสามเก้า
สถานะตอนนี้ท้องบ่
ท้องค่ะ
ผสมยังไงครับ
เบิ้มพันล้านค่ะ
ผสมเบิ้มพันล้านนะครับลูกตัวนี้เด้อนี่
ลูกผู้พญาค่ะ
ลูกภูพญาเบิ่งเด้อครับเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม
สาวเพิ่น ได้แปดเดือนแล้วนะ
ได้แปดเดือนนะครับเด้อหน้าตาครับผม ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำคออ่องถุงน่องขาว
มีใบมีหลอดพร้อมนะแม่เพิ่น
นี่ครับผมต้นโตครับผม
เอาเอาเอาย่างเขากอกเลย
บ่เป็นหยังครับผม นี่ครับลูกสาวครับผม ลูกสาวของภูพญา
จ้า
แม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบแปดเนาะครับเนาะ
จ้า
นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมกิ้งก้างสอบถามแม่จุ่มได้ครับผม
ให้ลูกมันออกมาเลย
มีใบมีหลอดพร้อมบ่ครับเนี่ย
นี่ค่ะ
เดี๋ยวชมเบิ่งใบนะครับนะแป๊บนึง นี่เด้อครับเด้อใบ
มองลูกเพิ่น ลูกเพิ่นแล่นเขาหาหมู
ครับผมบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเบิ่ง นี่นะครับ มีไผ่มีหลอดพร้อมจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกนะ สี่เดือนแล้วค่ะ
ผสมได้สี่เดือนนะครับเนาะ
แม่นรับประกันค่ะ
แม่นี่ซื้อไว้จังไหนครับนี่
แม่ใบบุญค่ะ
แม่ใบบุญนี่ครับเด้อแม่ลูกครับผม ผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
โอ้ ศูนย์แปดเจ็ดแปดหกหกสี่สองสามสาม
ศูนย์ ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดหกหก
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่สองสามสาม
สี่สองสามสามนาะครับเนาะเบิ้งเอิกบักเผาเด้อครับเด้อเอิกบักเผาไง
จ้า
เล็บแข้งเล็บขาดีครับผมเล็บน้อย นี่ครับผม เอฟ ซี ครับเบิ้งเด้อครับเด้อ เล็บแข้งเล็บขาครับผม นี่ครับเล็บหลัง เลี้ยงง่ายบ่แม่
เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ
เลี้ยงง่ายเด้อครับควายเป็นสีดอกเหลาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกของภูพญา
ตื่นออก
ในท้องทับเบิ่มพันล้านในสี่เดือนครับผม กิ่งกลางสอบถามแม่เราได้ คมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดหนึ่งแสน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน
จ้า
ราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้ค่ะ
ราคานี่ต่อรองได้เลยครับ
รองได้นิดหน่อยค่ะ
ควายตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ได้สองค่าทองค่ะ
สองขาทองเด้อครับเด้อ
จ้า
ทับพ่อเบิ้มพันล้าน คิงกลางสอบถามได้ครับผม นี่นะครับ สมบูรณ์นะครับเด้อ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาลูก ลูกของภูพญา ขวนก็ดีนะครับเด้อ นี่ครับเบื้องบั้นท้ายแม่
ตื่นกล้องดีดี
ครับว่าเป็นยังครับผมหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน
จ้า
ราคาต่อรองได้ครับผม เอาโอเคครับผมมีอีกบ่ครับนี่
มีอยู่ค่ะ
มีอีกเด้อครับเด้อไปชมตัวต่อไปครับ นี่เด้อครับเด้อตัวนี้เป็นตัวที่สองครับผมโอ้ตัวตัวนี้เป็นสายเลือดได้แม่เนี่ย
เป็น สายพัฒนาเหรอคะ
สายพัฒนา
จ้าลูกเจ้าหาแสนน่ะ
อ๋อ เป็นลูกเจ้าหาแสน ความสูง
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม นี่ครับเบื้องบั้นไทยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม บั้นไทยครับผม ผู้ใดสนใจครับผมไทยไงไทยเปิดดี
สวยลูกยืนสวย
อ่าครับผมเบื้องไทยเด้อครับเด้อตัวนี้ผสมเก้าเจริญบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
นี่นะครับเด้อมีใบมีหลอดพร้อมครับผม ใบหลอดครบทุกอย่างครับผมเก้าเจริญ สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกวะเด้
จ้า
นี่นะครับผม สมบูรณ์ทุกอย่างครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ตาแต้มเกี้ยมจ้ำคออ่องถุงน่องขาว นี่ครับผม เป็นควายแม่สาวบ่ครับ
แม่สาวค่ะท้องแรก
ทองแรกเด้อครับเด้อทับเก้าเจริญ
จ้า
ผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามได้เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่สองสามสาม
สี่สองสามสาม ซื้อมาจากไหนแม่เนี่ย
แม่งามค่ะ
แม่งามนะครับเด้อผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามได้ แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย
สามสิบเพียงเพียง
ราคาสามแสนเนี่ยเนาะครับเนาะ
จ้าสามแสนต่อรองได้
ราคาสามแสนต่อรองได้เด้อครับเด้อ เบิ้งนะครับควายสูงดีครับผม สูงดีอ่างใหญ่ดีครับ มาชมตัวกิ่งได้เด้อครับเด้อ อยู่บ้านนาล้อมครับบ้านแม่จุ่มนี่ครับผม ควายบ่มีตำเนียงนะครับเนาะ
บ่ค่ะ
หางบ่ดอก
อ่ารับประกัน
รับประกันหางดอกเด้อครับเด้อทุกอย่าง แล้วก็ท้องพร้อมนะครับเนาะ
อ่า
มาชมตัวกิ่งราคาเนี่ยก็คือต่อรองได้ครับผม สามแสนนะครับ ร้อยสี่สิบเจ็ดบวก นี่ครับผมเอาโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับ นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับมาเบิ่งมาชมตัวกิ่งได้ครับ นี่นะครับเด้อตัวนี้ สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะตัวนี้เป็นสายเลือดมาใส่ครับเนี่ย
สายเลือด
นี่นะครับเด้อเป็นสายพัฒนาบ่ครับนี่
สายพัฒนา จ้า
ไงดีเด้อครับเด้อไงอ่างควายตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
สองในท้องค่ะ
สองในท้องผสม
สม
ผสมเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อ
ล้านจ้ะ
ได้แปดเดือนแล้วนะครับเนาะ
แปดเดือนแล้วค่ะ
ผสมตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกาหกสามครับผม
รับประกันท้อง
ไล่เบิ่งเอาเด้อครับรับประกันท้องเรียบร้อย
แล้วค่ะ
เลี้ยงง่ายบ่ครับนี่
เลี้ยงง่ายกินเก่ง
คือเป็นตลับขามือครับเนี่ย
<laughs> ถึงเวลาเพิ่นนอนเนาะ
ถ้ายืนไหม ได้เวลานอนนะครับเด้อเรียกกันหลายครับผม
เดี๋ยว
แข้งขาเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม นี่แหละครับผม สูงร้อยสี่สิบห้าเนาะครับเนาะ
จ้า
เป็นควายอ่างใหญ่เด้อครับเด้อขวนดี นี่ครับผมขวนหาบเงินหาบท้องมีเบิดเด้อครับเด้อ ฮะ นี่ครับผม
โอ้โห
หู้คักครับผม นมสีเต่าเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เงาหางไงอ่างไงลึกควายแม่นี่ ขวนตกสวงไส้ครับผม นี่ครับผมเกี่ยวลงมานี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม ฮอดบ่อยากติ่งเนาะควายได้เวลาหลับเวลานอนแล้วครับ ผสมเบิ่มพันล้านได้แปดเดือนเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจ ตัวนี้นี่
หลังไหมอ่ะ
หลังไม้เด้อครับเด้อตัวนี้หลังไม้ครับผม นี่ครับเบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อ
ซื้อเพิ่นซื้อแม่ไม้ค่ะ
แม่ไม้เด้อครับแม่นี่ แม่ไม้ สูงร้อยสี่สิบห้า ได้เวลาหลับแล้วครับขนาดยืนถ่ายคลิปยังหลับมุยๆอยู่ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับผม เอาหลับอีดีครับผมมาที่นี่มันเป็นเด็กหัวเดียว ตาเต้มครับ
ไม่ไม่ไม่ล่ะลูก
ตาเต้มบ่มีครับผม มีแต่ขอวางถุงน่องขาวครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางหลังไม้ได้เนาะครับเนาะ
จ้าหูหูตาเนี่ย
ครับผมแม่นี่ซื้อว่าแม่ไม้ผสม
จ้า
เบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อ
แม่นค่ะ
แปดเดือนรับประกันท้องทุกอย่างครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านนาล้อม ตำบล
ตำบลหนองเรือ
ตำบลหนองเรือ
อำเภอโนนสัง
อำเภอโนนสังจังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำพูจ้ะ
นี่แหละครับผม เอาครับเบ้าหลายใหญ่ห้างครับแม่ไม่เพิ่นอยากนอนแล้วครับนี่เพิ่นหลับเลยนี่ครับผม คัสันกับเท่านี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่ด้วยครับเด้อสิหาคลิปใหม่
เออบัดอันอัน
ใหม่เอฟ ซี ได้ชมนะครับผม
อันบ่ติงกับบ่ติงเงินหลาย
สวัสดีครับโอ้ยเลี้ยงง่ายครับ